ผมมองเป็นหุ้น Defensive นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง Defensive ด้วยและบวก Dividend ด้วย กำไรจะโต 10% บวกลบก็จริง แต่กระแสเงินสดอาจจะโตมากกว่า 10%
คุณพิสุทธิ์มอง ADVANC เนี่ยเป็นหุ้น Growth Stock เป็นหุ้น Dividend Stock เป็นหุ้น Defensive Stock หรือมอง ADVANC นะเป็นหุ้นลักษณะไหนจะจัดวาง position ของ ADVANC เอาไว้ตรงไหนดีครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ได้ครับผมมองเป็นหุ้น Defensive นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง Defensive ด้วยและบวก Dividend ด้วยนะครับ ผมว่าหุ้นอย่าง ADVANC เนี่ยเราคงไปคาดหวังการเติบโตแบบ โอ้โฮระเบิดระเบ้อ 30-40% เนี่ยคงไม่มีแล้วล่ะ นะครับ ยกเว้นมีรายการพิเศษนะ ถ้าเป็นการดำเนินงานปกติเนี่ยคงยากนะครับ แต่ระดับการเติบโตแบบ10% บวกลบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในวิสัยที่ทำได้อันที่1นะครับ อันที่2เนี่ยกำไรจะโต 10% บวกลบก็จริง แต่กระแสเงินสดอาจจะโตมากกว่า 10% เหตุผลก็คือว่า ผมเชื่อว่าเรากำลังเข้าสู่ ช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว นะครับ เก็บเกี่ยวอะไร เก็บเกี่ยวการลงทุนในโครงข่าย 5G ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับ โครงข่าย 5G เนี่ยเราประมูลกันปี 2020 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้งานมาแล้ว ตอนนี้ปี 2023 เนอะนะครับผ่านไปละ 4 ปี ปีนี้คือปีที่ 4 ครับ ผมคิดว่าบวกไปอีกปีนี้ปีหน้าเนี่ยเราจะน่าจะเริ่มเห็นงบจ่ายลงทุนสำหรับการลงทุนในโครงข่าย5G เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
ครับ
ซึ่งการแม้ว่ากำไรมันอาจจะไม่ได้โตเยอะ แต่ถ้าตัวงบจ่ายลงทุนมันปรับลดลงเนี่ยหมายความว่าบริษัทเนี่ยก็จะมีกระแสเงินสดส่วนเกิน นะครับที่จะเอามาจ่ายในรูปแบบของเงินปันผลให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราได้เพิ่มมากขึ้น นะครับ
ครับ
ตอนนี้ ADVANC เนี่ย เขาจ่ายเงินปันผลเนี่ยคิดเป็นอัตราของกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 85% นะครับ
ครับ
ถ้าจำได้ในอดีตเนี่ยเขาเคยจ่าย 100%
ครับ
นะครับเราเชื่อว่าภายใน 2 ปีเนี่ยเขาจะกลับมาจ่ายได้ 100% นะครับ
เพราะฉะนั้นรอหน่อยรอหน่อยสำหรับตัว ADVANC นะครับ
ครับ
คุณพิสุทธิ์นะครับ ADVANC เนี่ย ยังจะคงเป็น top pick ในกลุ่ม ICT ในมุมมองของคุณพิสุทธิ์ไหมสำหรับการคุยกันรอบนี้ครับ
ADVANC เนี่ยเป็นหุ้นที่เราแนะนำซื้อมาโดยตลอดอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาเป็นหุ้นเด่นนะครับในกลุ่มสื่อสารนะครับเป็นเพราะไม่ได้เป็นเพราะบริษัทเขาไม่ดีนะครับแต่เป็นเพราะว่าหุ้นเขาเนี่ย perform มาดีมากนะครับปีเนี้ยผมว่าใครมี
อืม
ADVANC อยู่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยปีนี้สบายเลยชนะตลาด นะครับ ADVANC เนี่ย
ครับ
year to date เนี่ยบวกมา 13-14% นะถ้าไม่ใช่ 15% นะครับบนตลาดที่ลบลงไปประมาณสัก 8% บวกลบ งั้นเนี่ยถ้าบวก2ขาเนี่ยคนถือ ADVANC เนี่ยปีนี้ยิ้มเลยนะครับ
ครับ
นี่ยังไม่รวมเงินปันผลที่ได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยการไอ้บริษัทที่มัน outperform ตลาดมาเยอะๆเนี่ยจะถามว่ามันจะ outperform ต่อไปอีกได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะยากนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราเชื่อว่าการเมืองเริ่มกลับมาดีนะครับเศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีต่อนะครับ เม็ดเงินทางภาครัฐเนี่ยจะเริ่ม อัดเข้ามาเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจมากขึ้น เราต้องไปดูหุ้นตัวไหนที่มัน
ครับ
perform ไม่ดีในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แล้วมันกำลังจะดีผมว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยน่าจะมีแรงเหวี่ยงกลับ ที่ดีกว่านะครับก็คือ เราก็จะแนะนำซื้อ ADVANC เป็นพอร์ต long term นะครับแต่ไม่ได้แนะนำเป็นหุ้นเด่นนะครับ
ครับนะครับ แนะนำซื้อ ADVANC นะครับเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณพิสุทธิ์
เป้าพื้นฐานนะครับจริงๆเราปรับไปแล้วนะปรับไปเป็นสิ้นปี 2024 เลยนะครับพวก Telco เนี่ยผมจะปรับยาวๆเลยนะครับเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับหลายครั้งนะครับ สิ้นปี 2024 เนี่ยนะครับเป้าหมายเราอยู่ที่ 240.57 ถ้าจำได้เนี่ยรอบที่แล้วสิ้นปี 23 เนี่ยราคาเป้าหมายเราอยู่ 233.85 นะครับ
ครับ นะ แนะนำซื้อ ADVANC นะครับเป้าพื้นฐานไปเป็นปลายปีหน้าแล้วนะครับปลายปีหน้านะครับ240
ครับ
บาท 57 สตางค์ณปลายปีหน้า แนะนำซื้อนะครับ
ครับ
ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับโปร8เดือน8ครับท่านที่สนใจครับ อยากจะเสริมปูพื้นสำหรับท่านนักลงทุนมือใหม่ครับย้ำเลยนะท่านนักลงทุนมือใหม่ท่านนักลงทุนที่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ แนะนำครับ Money Plus Online 001 Basic Technical โดยท่านอาจารย์เปรมสุขชลทานวานิช Money Plus Online คอร์ส001 ราคาพิเศษโปรโมชั่น8เดือน8นะครับ สมัครราคาพิเศษ Money Plus Online 001 ได้รับสิทธิพิเศษหรือแถม นะครับเข้าไปเรียนใน Money Plus Online 004 เนื้อหาเนี่ยแมทมากมันเป็นหลักการกลยุทธ์ในการลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ จะมีความรู้ทางด้านเทคนิคสำหรับคนเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะ Trend Following อ่ะเล่นรอบใหญ่ๆอ่ะอันเนี้ยอยู่ใน Money Plus Online 004 แถมให้ด้วย สนใจเชิญนะครับสแกน QR Code หน้าจอนะเรียนผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด 1 ปี 1 ปีนะครับนะเชิญได้เลยครับสแกน QR Code หน้าจอแล้วก็ตามด้วยหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ นะสนใจก็เชิญได้เลย